สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ GreenL นะคะ ก็วันนี้นะคะก็อยากจะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับคุณบอสนะคะ สวัสดีค่ะคุณบอส
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณบอสแนะนำชื่อ
ครับ ชื่อวีรวิทย์นะครับ ชื่อเล่นชื่อบอสนะครับ ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบเก้า ปีแล้วครับ
ก่อนที่จะมาทาน GreenL อะค่ะ ไม่ทราบคุณบอสมีอาการเป็นยังไงคะ
น้องสาวทักบอกว่า เอ๊ะพี่ทำไมผอมลงแล้วก็
อืม
ตัวคล้ำ ตาเหลือง
อืม
เออก็เลยก็เลยได้มีโอกาสไปไปตรวจสุขภาพ ก็คือก็เจาะเลือดเจาะอะไรไปตรวจ
ค่ะ
คุณหมอก็คือตรวจก็บอกว่าค่าตับสูง ก็คือมีแนวโน้มที่จะเป็น มะเร็งในตับ ตกใจนะ ตัวเองก็กลัวนะ คือตอนนั้นคือยังไม่ยังยังไม่ได้บอกว่าเป็น แต่คือมีแนวโน้ม
ค่ะ มีแนวโน้มว่าจะมี
อ่ามีแนวโน้ม ใช่ใช่ใช่
มะเร็ง
เราก็กลัว ทีนี้ก็คือหมอก็ก็คือนัดนัดเจาะนัดฟังผลเลือดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือกลับบ้าน แล้วก็ก็หมอก็ให้ยามานะให้ยามา
อืม
ทีนี้มามาตอนหลังเนี่ยก็เลยได้ย้ายตัวเองมา เพราะว่าเราทำงานอยู่ชลบุรีที่บางละมุง ทีนี้ที่บางละมุงเขาเขาตรวจเขาบอกว่าค่าตับสูง แล้วก็นัดเราเนี่ยไป อุลตราซาวด์ในท้อง
ค่ะ
ดูว่าค่าตับค่าตับไขมันในตับพังผืดในตับอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกกลัวอีกอุ้ยมันมีความรู้สึกว่ากลัวกลัวในในว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็คือได้ข่าวคือคุณสรัญยูกำลังเสียชีวิตพอดีเลย
อืม อ๋อ
เออทีนี้เราก็คือความเสี่ยงคือเราก็เริ่มเริ่มมามาศึกษาในเรื่องของ
ค่ะ
ตับว่าเกิดจากอะไร ประวัติที่เราทำงานอ่ะโอ้โหเกี่ยวกับตับหมดเลย
อืม
คือเราก่อนนั้นเราอยู่โรงงานอยู่โรงงานก็คือกินยาเยอะกินยาแก้แพ้กินยาแก้แพ้กระปุกสีเหลืองๆแล้ว
ค่ะ ตอนอยู่โรงงานนี้ทำเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับพวกสารเคมีพวกมีฝุ่นละ
อ่าเป็น สารเคมีเลยตอนนั้นก็คือเราไม่รู้หรอกว่าเราเรามันจะเป็นเกี่ยวกับตับแต่คือเราตัวเราจะรู้ว่าเราเป็นภูมิแพ้เราต้องกินยาแก้แพ้ต
อื้ม
องกินทุกวันวันละสี่เม็ด
โอ้
กินสี่ปีถามว่าดื่มแอลกอฮอล์ไหมก็ดื่มด้วยนะเพราะตอนนั้นก็คือเปิดบาร์ด้วยเปิดบาร์อยู่พัทยาด้วย
ค่ะ โอ้ ภาวะเสี่ยงสูงมากเพราะงั้นในภาวะตรงนี้มันก็เลยทำให้มีภาวะเสี่ยงที่เกี่ยวกับตับทั้งนั้นเลย
ใช่คือ ใช่ครับ
อยากทราบว่าคุณบอสเองรู้จัก GreenL ได้อย่างไงคะ
ก็รู้จักจากเพื่อนแนะนำครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่ทาน GreenL แล้วคุณบอสมีอาการดีขึ้นยังไงคะ
หลังจากทาน GreenL นะวันที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็เฉยๆนะในความรู้สึกคือเฉยๆมันมันจะดีขึ้นหรือไม่รู้เราก็ไม่รู้แต่เราก็อยากจะลองทานดูแต่นี้พอพอสักวันที่สี่รู้สึกว่ามันมันโล่งหัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือมันเบามันเบาหัวอันมันดับอันดับแรกเลยตื่นขึ้นมาตื่นเช้าเนี่ยปกติเราจะเราตื่นขึ้นมาเราจะตื้อๆหัวแต่นี้มันรู้สึกว่ามันมันโล่งเขาเรียกอะไร
อืม มันโปร่งมันโล่ง
มันโปร่งมันเหมือนขนหัวลุกอ่าตื่นเช้ามาวันนั้นเราก็เลยเอ๊ะมันมันมันดีขึ้นนะเนี่ยล่าสุดเนี่ยวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยหมอนัดไปไปฟังผล
อ๋อ ค่ะ
อ่า ไขมันในตับ ผังผืดในตับปรากฏว่าไม่มี
ไม่มีเลยโอ้โห
เออไม่มีไม่มีผังผืดหมอก็จะมีอาการมีใบออกมาอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ก็ก็ติ๊กถูกแล้วว่าเออไม่มีผังผืดไม่มีไขมันซึ่งก่อนนั้นมันมันอยู่ในภาวะเสี่ยงหมดเลยนะตอนนั้น
แล้วค่าตับล่ะคะ แล้วค่าตับ
ค่าตับลดลง
ค่าตับลดอีก
จากจากที่ว่าต้องต้องรักษาตอนนี้ลดลงเหลือหกซึ่งซึ่งคุณหมอบอกว่ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องรักษาแล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าคือเราก็ต้องต้องปฏิบัติตัวดีขึ้นคือว่าพวกแอลกอฮอล์พวกอะไรเราก็งดดื่มเลยใช่
งดเลยนะคะ ทีนี้วิธีการทานนะคะ คุณบอสทานยังไงคะ GreenL
เช้าสองเย็นสองเลย
เช้าสองเย็นสองทานหลังอาหาร
ใช่ หลังอาหาร
อ่านะคะ ก็คือคุณบอสเองทานเลยนะคะเช้าสองเม็ด
ใช่ ครับ
เย็นสองเม็ดหลังอาหารนะคะ
เย็นสองเม็ด
ใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนนะคะ ค่าตับสูงลดลงนะคะ
ลดลง
ผังผืดในตับไม่มีนะคะ
ไม่มี ไขมันก็ไม่มี
ไขมันไม่มีนะคะ นี่คือผลของการทานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากถามคุณบอสว่าถ้าเกิดว่า
อือฮึ ครับ
Green L คะแนน สิบ คะแนน คุณบอสให้ Green L กี่คะแนนคะ
ให้เต็มสิบ